เริ่มจากงวดวันที่ 17 มกราคม 2567 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ 30 ธันวาคม 2566 5 บวก 5 เป็น 10 10 บวก 5 เป็น 15 15 บวก 6 เป็น 21 21 บวก 0 เป็น 21 ก็จะได้เลขเด่น 1 21 บวก 2 เป็น 23 ก็จะได้เลขเด่น 3 21 บวก 4 เป็น 25 ก็จะได้เลขเด่น 5 เลขท้าย 2 ตัวล่าง งวดวันที่ 17 มกราคม 2567 ออก 61 ก็เข้าเลข 1 เข้าปักหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่ 1 ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆ เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา ที่ออก2ตัวล่าง 17 ก็เข้าเลข 7 เข้าปักหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่ 8 ติดต่อกัน มาดูกันครับว่าสูตรนี้ เราจะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 0 บวก 1 เป็น 1 1 บวก 0 เป็น 1 1 บวก 6 เป็น 7 7 บวก 3 เป็น 10 ก็จะได้เลขเด่น 0 10 บวก 2 เป็น 12 ก็จะได้เลขเด่น 2 10 บวก 4 เป็น 14 ก็จะได้เลขเด่น 4 ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปเลขดับปักหลักหน่วยล่างก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่างสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 สำหรับคลิปนี้จะได้เลขเด่น 3 ตัวมา 1 ตัวเข้ามาแล้ว 8 งวดติดต่อกันมาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับสูตรนี้จะใช้แถวที่ 3 บวกด้วยแถวที่ 4 บวกด้วยแถวที่ 8 บวกด้วยแถวที่ 10 และบวกด้วยแถวที่ 11 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็จะได้เลขเด่น ปักหลักหน่วยล่างตัวที่ 1 บวกด้วย 2 ก็จะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยล่างตัวที่ 2 บวกด้วย 4 ก็จะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยล่างตัวที่ 3 มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ 17 มกราคม 2567 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ 30 ธันวาคม 2566 5 บวก 5 เป็น 10 10 บวก 5 เป็น 15 15 บวก 6 เป็น 21 21 บวก 0 เป็น 21 ก็จะได้เลขเด่น 1 21 บวก 2 เป็น 23 ก็จะได้เลขเด่น 3 21 บวก 4 เป็น 25 ก็จะได้เลขเด่น 5 เลขท้าย 2 ตัวล่าง งวดวันที่ 17 มกราคม 2567 ออก 61 ก็เข้าเลข 1 เข้าปักหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่ 1 ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆ เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา ที่ออก2ตัวล่าง 17 ก็เข้าเลข 7 เข้าปักหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่ 8 ติดต่อกัน มาดูกันครับว่าสูตรนี้ เราจะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 0 บวก 1 เป็น 1 1 บวก 0 เป็น 1 1 บวก 6 เป็น 7 7 บวก 3 เป็น 10 ก็จะได้เลขเด่น 0 10 บวก 2 เป็น 12 ก็จะได้เลขเด่น 2 10 บวก 4 เป็น 14 ก็จะได้เลขเด่น 4 ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปเลขดับปักหลักหน่วยล่างก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ
สำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์ แบบผ่อนเงินสด 0% 10 เดือน โดยไม่เสียดอกเบี้ย ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียว แถมมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ ซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลด และโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรง ก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ โดย Line ID ของผมนะครับ @619hlvru มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ และถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ หรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงษ์โทร 092-273-9598 ขอบคุณครับ และเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป ก็ให้เพิ่มผมไว้เป็นเพื่อนไว้บนไลน์เลยนะครับ เพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆ ผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับ โดยไลน์ ID ของผมนะครับ 812cxwqb มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ แล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับ
ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ 16 คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก10ล่าง เลขเด่น2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน ปักหลักร้อยบน ปัก2ตัวบน แล้วก็3ตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลัก10ล่าง2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน หลักร้อยบน2ตัวบน แล้วก็เลขดับ3ตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ